Hall of Heroes รอบนี้นะครับเป็นโจ๊กมืดนะผู้เล่นใหม่จำเป็นจะต้องเก็บตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็น monster ธาตุมืดที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆบ่อยๆนะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับเราอยู่กันกับเจ้าตัว Hall of Heroes นะครับรอบนี้เอา ไอ ดี เด็กมาปีนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำทีมฟรีกันด้วยทีมฟรีโดนฟรีลงได้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ลงไปถึงหกชั้นแล้วนะครับก็ถือได้ว่าโอ้โหทีมนี้มันก็มาไกลกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรทีเดียวนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องมาแนะนำเจ้าตัว monster กันก่อนนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็สมัคร Members กันนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆที่สมัคร Members ก็จะได้รับเจ้าตัวสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักกับโซจีเวลเราได้ด้วยนะครับหรือว่าสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Two Noobs กันผ่าน Super Thanks ได้ได้ด้วยเช่นกันขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโจ๊กมืดนะถามว่าตัวโจ๊กเกอร์มืดอันเนี้ยใน Summoners War นะมันก็จะเป็นแบบจะมีการแจก monster สี่ดาวนะครับในทุกๆรอบเดือนเรียกว่า Hall of Heroes นะครับรอบนี้มาลงเปี้ยกับเจ้าตัวโจ๊กเกอร์ธาตุมืดพอดีทำไมรอบนี้มันถึงสำคัญนะครับไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าตัวนี้ monster ธาตุมืดอย่างโจ๊กมืดเนี่ยเราสามารถเปิดได้แค่จาก scroll แสงมืดเท่านั้นนะครับแล้วมันแบบกว่ามันจะได้ scroll แสงมืดสักใบแล้วเปิดแล้วฟ้าผ่าแล้วได้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะอ่าตอนนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มันแบบมันเอาไว้วางระเบิดนะครับถามว่าตัวนี้ควรปั้นเลยไหมอ่าคำตอบคือยังนะครับยังนะครับแต่ว่าอยากให้เก็บไว้หนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะตัวนี้ถามว่าจะปั้นเมื่อไหร่อ่าเพื่อนๆจะปั้นได้เมื่อแบบเพื่อนๆมีตัวห้าดาวตัวหนึ่งที่เป็น combo ระเบิดกับมันด้วยคือมีตัวที่มันจุดระเบิดได้มาด้วยนะครับ ตัวอย่างของตัวที่จุดระเบิดได้ก็อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับอ่าเจ้าตัวเซียร่านะครับผมหรือ Oracle ธาตุลมนั่นเองถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยนะจริงๆมันจะมีตัวสี่ดาวที่มันจุดระเบิดได้ด้วยอย่างเจ้าตัวที่เป็นแบบไอ้กัปตัน pirate ธาตุไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า pirate กัปตันธาตุธาตุธาตุไฟแต่ก็ <laughs> อาจจะไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะครับอ่าแต่ตอนนี้ก็คือถ้าเก็บมาอย่างเงี้ยเราเก็บไว้หนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วอีกสองตัวเนี่ยถามว่าเราเอาไปอัพอะไรดีแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวทำ damage แรกๆของ Summoners War ที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับ เจ้าตัวโจ๊กเกอร์ธาตุลมนะครับนี่โจ๊กเกอร์ธาตุลมก็จะเป็นตัวนี้นะครับลูเช่นเราสามารถเอามาเติม skill ได้อันนี้ก็จะประหยัดมากขึ้นไปด้วยนะครับ อ่าก็อันนี้คือเจ้าตัวโจ๊กเกอร์มืดนะแล้วก็รอบนี้คืออยากให้เก็บกันเพราะว่าแบบเอ้ยมันเป็นธาตุธาตุมืดอ่ะคือกว่ามันจะเวียนมาได้ตัวตัวนี้ก็คงอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดด้วย scroll แสงมืดได้ค่อนข้างยากด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่าน่าเสียดายที่เราลงชั้นหกไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาพวกตัวโครงสร้างของทีมมาให้ดูกันนะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่เอ่อเราสามารถที่จะหา rune อ่ามาใส่ได้เลยนะครับ เป็น rune ที่แบบว่าเป็นอ่า rune ที่เกมให้มาแต่แรกเลยนะครับ ตัวละครก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าพวกสี่กุมาร <laughs> ผมผมเรียกว่าสี่กุมารแล้วกันอ่าเพราะว่าสี่ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่แบบว่าเราหาได้จากอ่าตัวเกมที่ให้มาแต่แรก ๆเลยนะครับอ่าก็จะมีอะไรบ้างแวมไฟนะแวมไฟเป็น lead นะครับผมอ่าเพิ่มอ่า attack speed ให้ทีมนะต่อ turn นะครับเวโลมอสอันนี้ก็เป็นตัวฟิวชั่นนะครับผมอ่าอันนี้ก็อาจจะทำให้เร็วขึ้นสักนิดหนึ่งนะ rune อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าของผมเป็น rune แบบเด็กๆมากๆ rune เด็กน้อยจริงๆนะครับอ่ายังไม่มีการเสริมด้วยอ่าเราสามารถเสริมได้ได้ด้วยการลงสามหัวด้วยแต่อันนี้ยังนะครับอ่าเจ้าตัวโครหรือเจ้าตัวอ่าอินุกามิธาตุมืดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอ่อเอาเอาไว้สำหรับทำ damage เจาะเป้าเดียวนะครับ artifact ซ้ายขวามีการแนะนำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเนี้ยอ่าเวลาที่ลงชั้น เจ็ด จะเป็นยังไง อันนี้ดูในในในเชิง mechanics นะครับ เพราะว่ายังไงอันนี้คือไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะ เพราะชั้น เจ็ด ก็น่าจะตึงอยู่พอสมควรนะครับ เวโลมอสก็สามารถที่จะแบบลด attack bar ของศัตรูได้นะครับ แล้วก็สามารถทำ stun ได้ด้วยทำทำ stun ได้ด้วยแวมไฟก็มีหน้าที่ในการต่อ turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอีกอีกจุดหนึ่งที่เจ้าตัวอิฟริตมืดเนี่ยมันทำได้เนี่ยคือมันสามารถล้างพวก debuff ต่างๆได้ อย่างเช่นพวกระเบิดพวกอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่บนหัวมันก็ช่วยล้างให้ทีมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเนี่ยอันนี้โดนระเบิดเห็นไหมเห็นเห็นเห็นไหมฮะล้างระเบิดทิ้งหมดแล้วนะอืมก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้แก้ระเบิดได้นะครับ แต่อันนี้แบบว่าทีมเรามี อี เอ็กซ์ นะต้องระวังด้วยว่าพอทีมเราได้ได้ turn เบิลอย่างเงี้ยอย่างแวมไฟติดระเบิดแล้วก็ได้ turn เบิลเนี่ยก็มีโอกาสระเบิดตายได้เช่นกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ชั้น เจ็ด นะคือยังไงอันนี้ไม่ผ่านอยู่แล้วอยากให้เพื่อนๆเห็น mechanics ก่อนเฉยๆนะครับ อ่าแล้วก็อย่างตัวที่มันปวดเสียเว้นเก้าอย่างโจ๊กแสงอย่างเงี้ยชั้นนี้เราก็ต้องเก็บก่อนนะครับในระหว่างการกด auto เนี่ยเราสามารถเลือกเป้าที่เราจะตีได้ด้วย อ่าแล้วก็ไปตีแบบโจ๊กแสงอะไรพวกนี้ซะก่อนนะครับ อืมอันนี้เรามีเวลาอยู่อีกห้าสิบหกชั่วโมงเนาะอ่าจากที่เราเห็นใน อ่าในตัว หอใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ในห้าสิบหกชั่วโมงเราก็จริงๆเราผ่านแค่สองชั้นก็พอแล้วครับเพื่อที่จะเอาโจ๊กเกอร์มืดนะแต่อันนี้ก็แบบผมก็ไอ้เจ้าตัวทีมที่มันทำมาเป็นของผู้เล่นใหม่ปีนี้ มันก็ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วผมก็มันแบบมันมีมันมีพวก rune มีอะไรครบหมดเลยอะก็เลยแล้วประกอบกับตัวอ่า Hall of Heroes รอบนี้มันเป็นธาตุมืดก็ผมก็เลยไม่อยากให้พลาดกันนะก็เลยมาทำวิดีโอสรุปไอ้ตรงนี้ขึ้นมาให้ซึ่งแบบทีมมันก็ใช้ไม่ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผู้เล่นใหม่ก็เติบโตได้รวดเร็วมากด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมที่จะมาเก็บกันนะครับกับกับเจ้าตัวโจ๊กเกอร์มืดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองลุยไปเรื่อยจนกว่าจะถึงจุดที่มัน fail เลยนะครับเนี่ยตึ๊บใกล้ตายแล้วนะครับ เสยป้ายนะครับตึ๊บเจาะไปนะครับเห็นไหมโครก็จะเจาะเป้าเดียวให้นะจัดการกับพวกบอสได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ตึ๊บตึ๊บอ่านี่เราก็สบายหน่อยเพราะว่า เจ้าตัวเงือกก็คอย buff ให้กับเจ้าตัวแวมไพร์มืดนะฮะเราก็ต่อ turn ไปเรื่อยๆนะอันนี้ใช้ดวงด้วยนะคือถ้าเกิดว่า อี เอ็กซ์ ติดบ่อยๆอย่างเงี้ยทีมเราก็มีโอกาสในการผ่านเยอะด้วยนะครับ นะ เนี่ยตรงนี้จะดุมากตรงนี้จะเดือดมากเราต้อง จัดการกับเจ้าตัวนี้ให้ได้ก่อนครับ การติด stun ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ เนี่ยเพราะว่าเจ้าเจ้าโจ๊กไฟเอ้ยเจ้าโจ๊กลมตรงนี้มันมันตีค่อนข้างแรงทะลุ def ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยปึ๊บเห็นไหมฮะโอ้โหทีหนึ่งนี่ <laughs> เรียกได้ว่าใจหายกันเลยทีเดียวนะ เนี่ยเราต้องแบบพยายามลด damage ของฝั่งศัตรูให้ได้ก่อนนะฮะนี่ปึ๊บต้องระวัง เจ้าตัว โอ้ยฟักทองด้วย <laughs> เออ แสบเหลือเกินนะครับ แต่คิดว่าอันนี้ก็กะว่ามันน่าจะผ่านไม่ค่อยไหวอยู่แล้วล่ะนะครับ อันนี้นะเห็นไหมทีมเราก็จะค่อยๆร่วงไปเพราะว่าชั้นเจ็ดเนี่ยด้วยด้วย rune กับ stat นี้ก็อาจจะยังไม่พอนะครับ แต่ว่าใช้ใช้ทีมนี้แหละผ่านมาถึงชั้น บี หก แล้วนะครับได้ อาร์ เอ็น จี ดี ๆ ก็ผ่านได้นะครับ จริงๆพอผ่านได้ถึง บี หก แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นส่วนนะครับผมของเจ้าตัวโจ๊กมืดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นละ นั่นหมายถึงว่าเราจะ summon ได้ทั้งหมดเนี่ยถึงสี่หกสามตัวเลยทีเดียวอ่าก็คือหนึ่งร้อยก็คือ ยี่สิบห้าคูณหกก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมอ่าแล้วเวลา summon เนี่ยจะจะใช้ใช้อ่าใช้ชิ้นละ ห้าสิบ นะครับ อ่าก็เนี่ยเจ้าตัวโจ๊กมืดผมก็เอามา awake เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างนะทีเด็ดของมันก็คือนี่เลยนะฮะ Surprising Bomb ใช่ไหม อ่า Surprise Bomb วางระเบิดศัตรูทุกตัวนะครับอ่าก็อยากให้เล่าให้ฟังเมื่อเมื่อตะกี้นะถ้ามีเซียร่ามีอะไรเงี้ยค่อยตัดสินใจเอาเอาตัวนี้มาเล่นนะตัวตัวอ่าตัวตัวนี้จะใช้งานได้ค่อนข้างดีใน arena นะครับ แต่ผ่านด่านทั่วไปอะไรพวกนี้ก็ใช้ใช้ค่อนข้างยากใน World Arena ก็อาจจะใช้ได้ได้บ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่าก็ท่านี้คือมันจะมีตัวนี้จะมี accuracy พิเศษในในการวางระเบิดด้วยอาจจะเป็นท่าสองของพวกโจ๊กเกอร์นะท่าหนึ่งก็ทำอะไรได้ค่อนข้างลำบากอ่าไม่ค่อยได้ก็เรียกเรียกเรียกได้ว่าเป็นท่าโจมตีพื้นฐานธรรมดานะครับอ่า Shadow Revenge อันนี้คือถ้าเกิดว่าเจ้าตัวโจ๊กมืดมันถูกตีเนี่ยมันจะสวนกลับแล้วมันจะลด cooldown ของการวางระเบิดด้วยนะครับ ซึ่งส่วนส่วนใหญ่ก็ มันจะตัวด้วยความที่มันต้องเล่นเป็นระเบิดใช่ไหมตัวมันจะค่อนข้างบางอยู่แล้วด้วยนะครับก็เลย <laughs> อันนี้ก็คือแบบโดนตีอาจจะปลิวไปเลยประมาณนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำ stat ค่อนข้างยากสักนิดนึงก็เลยยังไม่ค่อยเชียร์ให้ให้เพื่อนๆปั้นในช่วงแรกสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Hall of Heroes ในรอบนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoners War นะครับทุกคนก็ เรามี Summoners War เราเป็น community ที่แข็งแรงนะครับอยู่ถึง สิบเอ็ด ปีแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า สิบเอ็ด ปีมีแจกอะไร แล้วก็อย่าลืมติดตามคอมอย่าลืมติดตามอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมเรามีคอนเทนต์ที่หลากหลาย แล้วก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ Summoners War และฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีนะครับเดี๋ยวเจอกันในในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย